บัดนี้เป็นครั้งที่สามสิบ ตรงกับวันที่เก้า เดือนสิบสอง พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้านาย Wassaphant Kongkapant ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สมเด็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้าใน Wassaphant Kongkapant นี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเลสุอัตตาขันฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุสัคขโมคทัง สัคเคกาเมจรูเป คิริสิขะระตะเถ ขะระตะเถ จัน จันตลิเขวิมาเน ทีเปรัตเถจคาเม ตะลุวนะ คะหะเน เคหะวัตถุมหิเขเต ภุมมาจายันตุเทวา ชะละถะระวิสเม ยักขะคันทัพพนาคา ติตันตาสันติเก ยังมุนิวระ วัจนัง สาธโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอายัมภะทันตา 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 บทสวดนมัสการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา มหาการุณิโกนาโถอัฏฐายะสัพพะปนินังปุเรตวาปารมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะมาโหตุสัพพุทธวามหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพะปนินังปุเรตวาปารมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะมาโหตุสัพพุทธวามหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพะปนินังปุเรตวาปารมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะมาโหตุสัพพุทธวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเม สุตังเอกังสมยังภควาสังเกสุวิหารติกัปปิลาวัตุสมิง มหาวเน มหาตาภิกขุสังเคนะ สัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะ อรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิ เทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะ อัตโขจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานัง เอตทะโหสิอยังโขภควาสักเกสุวิหารติกัปปิลวัตถุสมิง มหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะ สัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิ เทวเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะ ยันนูนะมยัมปิเยนะภควาเตนุ ปะ สังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคถาภาสยามาติอัตโขตาเทวตาเส ยะธาปินามะภะวะปุริโสสัมมัญจิตังวา อาหังภาษาเลยะภาษาลิตังวาพาหังสมิชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุ เทเวสุอันอันตระหะ หิตาภควโตปุระโต ปาตุอาหังสุ อัตโขตาเทวตาภควันตัง อภิวาเทตวาเอกมันตังอัตถังสุ เอกมันตังทิตาโข เอกาเทวตาภควโตสันติเก อิมังคาทังอภาสิ มหาสมโยปวนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคาตัมหะอิมังธัมมัสสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตาสังคันติ อัตโขอปราเทวตาภควโต สันติเกอิมังคาทังอภาสิ ตตละภิกขโวสมะทะหังสุจิตตังอัตโนอุชุกามกังสุสารถีวะเนตานิคะ เหตวาอินทริยานิลักขันติปฏิตาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสีเฉตวาคีลังเฉตวาปริคังอินทขีลัง โอหจมะเมชา เตจรันติสุทธาวิมาลาจักขุมจักขุมตาสุทันตาสุสุนาคติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสีเยเยจิงพุทธังสนนังคตาเสนาเตธมิสสันติอปะอัปปายะภูมิปหายะ มานุสังเฮหังเทวากายังปริปุเรสันติติอัตโขภควาภิกขุอามันเตสิเยปุเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายาภิกขุสังคัญจะ เยปิเตภิกขเวอเหสง อติตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิ ภควันตานังเอตัปปะระมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยถาปิไมหัง เอตาระหิเยปิ เตภิกขเวทิภวิสันติ อนาคตมันทานังมัทธานัง อรหันโต สัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปะระมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติ สยถาปิไมหังเอตาระหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวกายา นังนามานิกิตยิสามิภิกขเว เทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเว เทวกายานังนามานิตังสุนาถะสาธุกังมนสิกะโลทะภาสิสามิติ เอวันพันเตติโหเตภิกขุภควโตปัญจโสสูภควาเอตทะโวจะ สิโลกมนุกัสสัมสิโลกมนุกัสสามิยัน ยัตถะภุมมาตทัสสิตาเยสิตาคิริคพลัง ปหิตนาสมาหิตา อุทูสีหาวาสันลีนาโลมะหังสามวิสัมพุโนโอทาตัมมนะสามนาสาสุทธาวิปัสสนะมนาวิลาวิโยปัญจสเตยตวา วเนกาปิลวัฏเว ตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสนีละเตเทวากายาอภิกันตา เตวิชานาถะภิกโวเตจะอาตัปปมะกะลุงสุตวาพุทธศาสนัง เตสัมปาตุระ อุญาณัง อมนุสสานะทัสนะทัสนังอเปเกสตมัตตขุงสหัสสังอาถาสัตลิงสตังเกเอเกสสะ สหัสสานัง อมนุสสานะมัทังมัทสุงอเปเกนัตตะมัทขุงทิสาสัพพาภุ พุทธาอาหุง ตัญจะสัพพังอภิญญายะ ววัคคิตวานะจักขุมาตาโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวากายาอภิกันตาเตวิชานาภิกโว เยโวหังกิตยุสามิกิลาหิอันนุปุพโส สัตตะ สหัสสายวยคาคุมมากาปิละวัฏวา อิทธิมันโตชุติมันโตวนามันโตยัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังอส หัสสาเหมวะเหมวตา ยักขานานัตตะวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวนามันโตยัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสาตา สาตาคิลาติสหัสสายะขานานัตตวนิโนอิทธิมันโตจุติมันโตวนามันโตยัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตโสราสสหัสสายะขานานัตต นานัตตวนิโน อิทธิมันโตจุติมันโตวนามันโตยัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายะขานานานัตตวนิโนอิทธิมันโตจุติมันโตวนามันโตยัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังกุมิโลราชาคาหิโก เวปุลัสสะนิเวนิเวสนังพีโยนังสตาสะหัสสังยะขานังปะยิ รูปาสติ กุมพิโลราชาคาหิโกโสปาคาสมิติงวนังปุริมันจาทิสังราชาทัตตะรัตโถปสาสติขันธพานังอธิปติมหาราชายสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะหโวอินทานามามหาพลา อิทธิมันโตจุติมันโตวนามันโตยสสิโน โมทโมทมานาอภิกามุภิกุนังสมิติงวนังทักขินันจาทิสังราชาวิรุณโหตปสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตาปิตัสสะภะหโวอินทานามามหาพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวนามันโตยัสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกุนังสมิติงวนัง ปัญชีมันจาทิสังราชาทิสังราชาวิรูปโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสสิโสพุตตาปิตัสสะภะหโวอินทานามามหาพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวนามันโตยัสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกุนังสมิติงวนัง อุตตะรัญจาทิสังราชาคูเวโรตปสาสติ ยะขานังอธิปติมหาราชายสสิโส พุตตาปิตัสสะภะหโวอินทานามามหาพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวนามันโตยัสสิโน โมทมานาอภิกามุภิกุนังสมิติงวนัง ปุริมาทิสัง ทัตตะรัตโถทักขิเนนะวิรุณหโก ปัญชิ ปัจฉิเมนะวิรูปโขคุเวโรอุตรังทิสัง จัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสาทัตทัลละมานาอัฏฐอัฏฐังสุวเนนะกาปิละวัฏ วัฏเว เตสังมายาวิโนทาสาอาคูปัญจนิกาสถา มายากุเชนทุเวเชนทุวิภูจะวิภูตสหวิภูโตสห จันทโนกามาเสโถจะกินนุมอันทูนิมัทุจะปนาโถ โอปะมัญโยจะเทวสุโตจะมาตะเล กิตตะเสโนจะคันทโพโนนโรราชาชโนสโภ อาคูปัญจ สิโขเจวะติมพลูสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชาโนขันธภาสหราชุภิโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติวนัง อาถาคูนัม นาภาษานาคา เวสาลาสหตัจฉกา กัมพะรัสตลาอาคูปายาคาสหยติภิยามุนาทัตตลัฏฐาจะอาคูนาคายัสสิยัสสิโน เอราวันโนมหานาโคโสปาคาสมิติวนัง เยนาคาราเชสหะ สาหรันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขู เวหายะสาเตวนัต มัชฌปตาจิตตลาสุปันนาอิติเตสะนามัง อภยันตทานาคาราชา นามานามาสิสุปันนโตเขมะมะกาสิพุทโธ จนะหาหิวาจาหิอุปวะหะยันตานาคาสุปันนาสารณะมะกังสุพุทธัง ชิตาวชิระหัตเถนะสัพพุทังอสุราสิตา ภาตโลวาสะวัสเสเต อิทธิมันโตอสัสสิโน กาลกัญชามหาพิสมา อสุราธานะเวคสา เวจปเวปจิตติสุจิตติจะ สหราโทนัมมุจีสหสตัญจะจะพิ ภลิพุตตานังสัพเพเวโรจนามกา สันในหิตวาภลิง เสนังลาหุ พันพัทธมุปะคะ ปะ มุปาคมุง สัมมโยธานิพัทธันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาคมุง วรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยสะสาสหะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสสิโน ทัสเสเตทัสถากายาสัพเพนานัตตวนิโน อิทธิมันโตจุติมันโตวนามันโตยสสิโนโมธรรมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติวนังเวนภูจะเทวาสหาลีจะอาสมาจะทุเวยมาจันทัสสูปนิสาเทวาจันทามาคูปุรคิตา สุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรคิตา นักขัตตานิปุรคิตวาอาคูมันทว ลาหกา วสุนางวาสโวเสโถสโกปาคาปุเรนทโท ทัสเสเตทัสถากายาสัพเพนานัตตวนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวนามันโตยสสิโนโมธรรมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อัฏฐาคูสหภูเทวาชละวัคิสิหาริวะอริฏฐกาจลาจโลชาอุมมาปุพพนิพาสิโน วรุณาสหธรรมาจะ อัจจุตาจะอเนชกาสุเลยะรุจิราอาคู อาคูวาสวเนสิโน ทเสเตทัสถากายาสัพเพนานัตตวนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวนามันโตยัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกุนังสมิติวนัง สมนามหาสมนามนุสามนุสุตตมา ขิทาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกา อาถาคูหานโยเทวาเยจะ โลหิตวาสิโน ปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายสัสสิโน พระเสเตทัสถากายาสัพเพนานัตตวนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยัสสิโน โมทัสมานาอภิกาโมภิกุนังสมิติงวนัง สุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคันอาสะ สาสหะ โมทาตะขยะหาปาโมขาอาคูเทวาวิจักขณาสทามตาหาละคชามิสกา จะ จะยัสสันสิโน หานายังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติ พระเสเตทัสถากายาสัพเพนานัตตวนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยัสสิโน โมทมานาอภิกาโมภิกุนังสมิติงวนัง เคมิยาทุสิตายามากันทะ กัตถกาจะยัสสิโน สัมพิตกาลามเสถาชนตินามาจะอาสวา นิมมานาลติโนอาคูอาถาคู ปัตละนิมิตาอาเสเตทัสถากายาสัพเพนานัตตวนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวนามันโตยัสสิโน โมทมานาอภิกาโมภิกุนังสมิติงวนัง สัทเถเตเทวานิกายาสัพเพนา นานัตตวนิโน นามันวะเยนะอาคันชุงเยจันเยสทิสาสหะปวุฒ ชาติมัคคิลังโอคะตินนะมนาสวังทักเขโมขะตะลังนาคังจันทวัง อสิตาติตัง สุธัมมาปรมัตโตจะปุตตาอิทธิมัตมโตสหสันนังกุมาโรติโสจะโสปาคะสมิติงวนัง สหัสสะธัมมโลกานัง มหาพัมมาภิตินทติ อุปปันโนชุติชุติมันโต ทิสมากายโยยัสสิโส ทเสเตอิสลาอาคู ปัจเจกวัต วาสวัติโนเตสัญจะมัชโตอาคาหาลิโตปริวาลิโต เตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสัพธัมมะเก มาลเสนาอภิกามิปัสสะกันนะหัสสะมันทิยังเอถะคณหถะพันธะ ลาเคนะพันธมัทุ โวสมันตาปาริวาเลนะ ปะริวาเรถะ มาโวมุจจิตถะโกจินัง อิติ ตัตถะมหาเสโน กัณหะเสนัง อเปสยิ ปาณินา ตะละมหัจจะ สลังกัตวานะ เถระวัง ยุถา ปาวุสโกเมโข ทะนะยันโต ชวิชุโก ตถา ตถาโสปัญจุทาวติ สังคุโธ อัสสยังวเส ตัญจะสัพพังอภิญญายะ ววคิตวานะจักขุมา ตโตอามันตยิสัทธา สาวเกสาสเนระเต มานะเสนาอภิกันตาเต วิชานาภิกขโว เตจะอาตัปปมะกะลุงสุตวาพุทธัสสะศาสนัง วีตะราเคหิปะกามุงเนสังโลมัมปิอินชยุง สัพเพวิชิตาสังขามา พยาติตายสัสสิโน โมทันติสหภูเตหิ สาวกาเตชะเน สุตาติ